อิ่มแป้จริงๆ อิ่มแป้มากๆครับสำหรับชาวอิ่มแป้ของบ้านเขียวลุงหนวด go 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 สิบไม้บวกๆที่เห็นกันไม่ใช่เรื่องโม้มันคือเรื่องที่ชาวอิ่มแป้ในบ้านของลุงหนวดสัมผัสได้จริงๆเพราะนั้นใครอยากมาสัมผัสบ้านเขียวของลุงหนวดบอลสดเนี่ยที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้ามาจอยเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับและสามคู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้จัดให้เหมือนเดิมครับพี่น้องเริ่มกันที่คู่แรกนาโปลีเจอกับโคโม่ครับบอลกัลโช่ seriea ในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับโดยผลงานของนาโปลีค่อนข้างดีครับชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนทางด้านโคโม่ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับโดยวันนี้ครับทางด้านนาโปลีครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับและนำมาโดยควิชชาควารัสเคเลียโรเมลูลูกากูนะครับแล้วก็มัตเตโอโปลิตาโนส่วนตรงกลางครับเป็นกองกลางที่ร้อนแรงอย่างสกอตแม็กโทมิเนที่ย้ายมาจากแมนยูลงด้วยนะจ๊ะส่วนทางด้านโคโม่ครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าของเขาเป็นแพทริกคูโตเน่ครับโดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงครับด้วยความที่ ทางด้านนาโปลีเนี่ยฟอร์มดีมากๆฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับชนะสี่จากห้าเกมนะครับส่วนทางด้านโคโม่ชนะมาสองเกมติดก็กำลังดีเหมือนกันแล้ววันนี้มาเจอกันแต่ในบ้านนาโปลีนี่สินี่คือปัญหาของโคโมในบ้านนาโปลีผลงานของนาโปลีดีมากๆครับโดยการเล่นในบ้านสามเกมล่าสุดนะครับชนะทั้งสามเกมรวดส่วนทางด้านโคโมเนี่ยไปเล่นเกมเยือนนะครับอยู่ในระดับกลางๆครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับลุงเลยมองว่าวันนี้โคโมน่าจะต้านทานความร้อนแรงของนาโปลีไม่อยู่จับไปที่นาโปลีดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลเดนมาร์กครับเวลเล่เจอกับอัลบอร์กครับในเวลาเที่ยงคืนครับผลงานของเวลเล่เนี่ยไม่ค่อยดีครับยังไม่ชนะใครเลยแพ้ถึงสี่เกมเสมอหนึ่งเกมส่วนทางด้านอัลบอร์กครับผลงานดีกว่าเขาเยอะครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยวันนี้ครับเวลเล่จะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับโดยสามตัวลูกของเขาจะเป็นคริสเตียนเกาเมกานะครับแล้วก็อันเดอร์ยาคอบเซนครับและก็อีกคนนึงนะครับเป็นเอมานูอิดิลิสครับส่วนทางด้านอัลบอกครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าของเขาวันนี้จะเป็นนิคลาสเฮเลนิอุสครับ โดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับเวลเล่เนี่ยฟอร์มยังคงย่ำแย่อยู่ครับแพ้มาสิบเกมรวดนะนี่ถ้ามองแบบสิบเกมนะฮะแต่ถ้ามองแค่ห้าเกมก็อย่างที่บอกไปครับแพ้แค่สี่นะครับและก็ณปัจจุบันยังชนะใครไม่เป็นครับหนักไปทางแพ้และก็มีเสมออยู่เกมหนึ่งนะครับถ้าห้าเกมนะฮะและเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่แต่ก็ยังสภาพเดิมครับวันนี้มาเจอเอาบอกโอ้โหฟอร์มดีกว่าชัดเจนและถึงแม้วันนี้จะเล่นในบ้านตัวเองลุงมองว่าฟอร์มตอนนี้ยังไม่กลับเข้าฝั่งน่าจะโดนเอาบอกต่อครับเพราะฉะนั้นจัดไปที่เอาบอกดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามคู่สุดท้ายครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับเรกาเนสเจอกับบาเลนเซียครับในเวลาตีสองครับโดยผลงานของเรกาเนสนะครับเสมอสองแพ้สองชนะหนึ่งครับส่วนทางด้านบาเลนเซียครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งเช่นเดียวกันผลงานเหมือนกันนะครับโดยวันนี้ครับทางด้านเลกาเนสจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าของเขาเป็นเซบาสเตียนอาแลครับส่วนทางด้านบาเลนเซียครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นอูโกดูโรจับคู่กับซาบี้อูเกล่าครับโดยในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับผลงานเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ครับบาเลนเซียชื่อฉันอาจจะดูดีกว่าครับแต่ในยุคนี้พวกเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยส่วนด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในบ้านยังพอทรงๆนะครับถึงแม้วันนี้จะชื่อฉันจะสู้บาเลนเซียไม่ได้แต่วันนี้ได้เล่นในบ้านนะฮะได้เล่นในบ้านบาเลนเซียผลงานการเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะนั้นวันนี้ลุงขอวัดไปที่เลกาเนสดีกว่าครับพี่น้องก็จบลงไปกับสามคู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรืออยากได้บอลสดคู่อื่นนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับมาเป็นชาวอิ่มแป้ของลุงหนวด go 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 กันนะครับรีบเข้ามาจอยกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง